อันนี้คือไม้หลักแสนนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ลายมันสวยมากเลยนะ ลายแบบ ขึ้นยานกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านดงบังนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม ไม้ด่างนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับที่นี่ อันนี้จะเป็นร้านชั่วคราวใช่ไหมพี่
ครับผมเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ ร้านจริง ๆ อยู่ที่ไหนครับนี่
ส่วนมากตั้งอยู่บ้านครับไม่ได้เอามาขายครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อตั้งอยู่บ้าน เปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยววันนี้จะรบกวนพี่พา ชมต้นแต่ละต้นแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ที่บ้านนี้คือทำไม้ด่างเลยใช่ไหมพี่
ทำไม้ใหญ่ด้วยครับ
อ๋อไม้ใหญ่ด้วย นี่นะครับ มาดู
ไม้ใหญ่แผงอยู่ข้างหลังเลยครับ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
นี่ครับไม้ใหญ่
ข้างหลังอันนี้ของคนอื่นนะครับ
อ๋อ
อันนี้ของคนอีกเจ้าหนึ่งครับของผมส่วนมากจะอยู่ข้างหลังข้างหน้าไปเลยครับ
อ๋อจะอยู่ข้างหลังนู่น โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน อันนี้อะไรครับ บอนกระดาษ
บอนกระดาษด่างครับ
บอนกระดาษด่าง
ตัวนี้ก็จะมีหลายลายครับพี่
อ๋อ
มีฮาร์ป มีวากิว
อ๋อ
มีหลายลายครับตัวนี้ครับ
อ๋อ อย่างนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
บอกอยู่16,000ครับ
16,000นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ลำต้นสวยครับ
ข้างในนี้ก็ขายแล้วเนี่ย
ขายครับเป็นช้างเหลืองครับ
อ๋อ อันนี้ช้างนะครับ
ช้างเหลือม จันประกายดาวครับ
จันประกายดาว โอ้โห สวยมาก อันนี้ไม่อยากถามราคาเลย <laughs> น่าจะแบบ สูงไหมพี่
หลายเป็นแสนครับแสนขึ้นไปครับ
เป็นแสนนะครับดูครับนายหลักแสน
มีตาหน่อแล้วครับ
โอ้โห อันนี้เหรอครับ
มีหน่อแล้วครับ
มีหน่อแล้วด้วย
มีตาครับ
หลักแสน เดี๋ยวผม มีเบอร์โทรอยู่นะพี่เนาะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ
มีครับ
อันนี้คือไม้หลักแสนนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ลายมันสวยมากเลยนะ ลายแบบ ขึ้นยานกันนะครับ
ครับพี่
ราคา
มีหลายตัวครับชมได้ครับ
โอเคเดี๋ยวไปชมข้างในนะครับ อันนี้อะไรพี่ บอนทองเหรอ
นี่บอนกระดาษทองครับ
บอนกระดาษทองนะครับ สวยมาก สีทอง อย่างนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ
ตัวนี้อยู่ประมาณหลักหมื่นขึ้นครับ
หลักหมื่นขึ้นนะครับ
อันนี้เพชรเจ็ดสี
อันนี้เพชรเจ็ดสี ตอนนี้พี่ เคนภูมิภูมิก็ <laughs> กำลัง เหมือนกันนะครับกำลังเล่น
กำลังเล่นเลยครับ กำลังมาครับตอนนี้
อย่างนี้ถ้าราคาก็ประมาณ
หมื่นขึ้นครับพี่
อ๋อ นี่ครับ ก็มาดู อันนี้ก็เพชรเจ็ดสีเหมือนกัน
อันนี้บอนกระดาษทองครับ
อ้าวแล้วครับ อ๋อ มัน
อันนี้จะกัดสีครับ
กัดสี
กัดสีกำลังกัดครับผม
อ๋อ นี่บอนกระดาษทอง นี่ก็บอนกระดาษเหมือนกัน อย่างไซส์อยู่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่
10,000ครับ
10,000นะครับ มันอ๋อ
ด่างครับ
มันสวยเนาะ
ครับผม
สวยแต่น้อยเลย นี่มีหลอดขึ้นมา อันนี้อีกนะครับ อันนี้ก็โอ้โห สวยมาก เนี่ย ดูโคนนะครับ ดูลายลำต้นเขาสวยมากเลย อย่างนี้ราคาก็อยู่ประมาณ
20,000ขึ้นครับ
20,000 อัพนะครับ ตั้งแม่ได้ยังครับไซส์นี้
ครับไม้ตั้งแม่เลยครับผม
อ๋อ ครับเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็สวยนะครับสวย เนี่ยกำลังด่างไม่มากแต่ว่าก็ ยังดูดีอย่างอันนี้ถ้าด่างไม่เยอะราคาก็ลงมาอีกใช่ไหมครับ หรือว่ามันแล้วแต่คนเล่น
แล้วแต่คนเล่นครับบางคนเขาก็เอาไปตั้งแม่แต่ราคาก็จะพอๆกันบ้างต่ำลงบ้างครับ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเอาไปตั้งแม่ครับ
เพราะว่าเขียวมันจะโตเร็วกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ให้ลูกเร็วครับบางต้นให้ลูกด่างสวยเลยครับ
ให้ลูกเร็วกว่า อ๋อนี่นะครับ อย่างนี้ โอ้ต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะครับ
ครับผม
อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
15,000 ครับต้นนี้
โอ้ ราคาก็ต่อรองได้นะพี่เนาะ
สวยๆเลยครับ ครับผม
ครับสวยมากนะ นี่ครับต้นนี้ก็ สวยเหมือนกัน โอ้โหบอนกระดาษด่างเยอะมากนะครับเนี่ยที่นี่เยอะมาก
ครับผม ไล่ไปเลยครับมีหลายต้นครับมีหลายชนิดครับ ช้างเหลืองก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ครับผม
อ๋อพี่อันนี้อะไรครับ Double Mark
เบอร์เบิลมาร์คครับ
Double Mark ด่างก็มีนะครับ โอ้โหแสดงว่าที่บ้านต้องมีเยอะกว่านี้มากเลยใช่ไหมครับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับพี่
อ๋อ อันนี้คือปลูกเองขยายพันธุ์เองใช่ไหมพี่
ครับรับมาแล้วก็ขยายพันธุ์เองด้วยครับ
อ๋อนี่ครับราคาก็ อาจจะถูกลงมานะครับเพราะว่าทำเอง นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่
ครับผม
สายบอนกระดาษ โอ้โหเยอะจริงๆดูดิครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ช้างเหลืองครับผม
นี่ช้างเหลืองโอ้โหไซส์นี้เท่าไหร่ครับบอกได้ไหมนี่
สี่ขึ้นครับ
โอ้โห นี่ครับช้างเหลือง เอามือ นี่ช้างมาแรงมากจริงๆนะครับยอมรับเลยช้าง
มาแรงครับพี่มาแรง ตอนนี้ราคาก็จับได้ครับยิ่งในเพจยิ่งจับไม่ค่อยได้เลยพี่
น่าจะอยู่ โอ้โห นี่ครับช้างเหลืองไซส์อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย
แต่ด่างจัดครับผม
สวยแต่น้อยเลยนะครับ
ใช่ครับพี่
สวยแต่ เล็กเลยโอ้โห นี่อันนี้ก็ช้างอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ช้างสวยมากไซส์นี้ก็น่าจะ หลัก
เรา60,000ครับพี่
6 หลักนะครับอันนี้6 หลัก
อันนั้นก็หลักห้าพี่ห้าขึ้น
โอ้โหสวยมาก นี่ครับบอนกระดาษอันอย่างอันนู้นอะไรครับ
อันนั้นบอนกระดาษทองครับผม
นั้นบอนกระดาษทอง โอ้โห อย่างนั้นขายยังไงครับพี่
เออ มันก็มีไซส์30,000ขึ้น40,000ครับ
อ๋อบอนกระดาษทอง แต่อันนี้เยอะมากเลยเนาะบอน
บอนกระดาษด่างครับพี่
กระดาษขาว กระดาษด่าง
กระดาษขาว
โอ้โห ถ้าไซส์นี้ตั้งแม่ได้หรือยังครับหรือว่า
ก็ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะมีหน่อมี ไข่แล้วเนาะใช่
ครับมันก็จะแทงขึ้นมาครับบางตัวต้นเล็กก็แทงครับ
อ๋อ คือเราจะสังเกตยังไงครับหรือว่ามันก็จะโผล่ขึ้นมาเลย
มันจะโผล่ขึ้นมาบางคนเขาก็จะคุยดูน้ำฉีดดูว่ามันมาหรือยังอะไรประมาณนี้ครับพี่
อ๋อ
แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยให้ดีครับหน่อมันจะเน่าครับ
นี่ อ๋อจะเน่าใช่ไหม
ตามันจะเน่าครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น
ไหลมาด่างขาวครับ
ไหลมาด่างนะครับ ใบฮาร์ปดีมาก โอ้สวยอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นนี้ 1,700ครับ
1,700อ๋อ
ตัดข้อได้ครับ
ตัดข้อได้ด้วยมีข้อแล้วนะครับขยายพันธุ์ได้ เป็นไหลมาด่างนี่ครับใบฮาร์ป โอ้ต้นนี้ก็สวย อันนี้อย่างใบเผือกนี้เขาจะยุบไปไหมครับหรือว่า
มันก็แล้วแต่คนดูเลี้ยงคนดูด้วยครับบางตัวก็ยุบ
มันก็แล้วแต่เลี้ยงคนใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ โอ้ ไซส์อย่างนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ ต้นนี้บอกอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ครับ
อ๋อก็ไม่แพงนะครับใหญ่แล้วนะครับสูงเป็นคือ
ครับผม
4,500ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับอย่าง
ราคาประมาณกลางๆครับพี่
กลางๆไม่ได้สูงมากนะครับ เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนะ โอ้ใครสายบอนกระดาษด่างนี่ถ้าไม่มาตรงนี้นี่คือแบบ
พลาดแล้วครับ <laughs>
พลาดเลย <laughs> เพราะว่าเยอะมากจริงๆครับ เยอะมากนะให้ดู นู่นครับ เยอะมากนะวันนั้นผมมาก็ตั้งเต็มนี่ นี่ก็มีลงมาข้างล่างบ้างดูครับเยอะมาก โทรมาถามนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นเบอร์ไว้ให้อันนี้ส่งไหมครับ
ไม่ค่อยจัดส่งครับพี่
ไม่ค่อยส่งนะถ้า มารับเองดีกว่านะ
ได้ครับ
ไม้จะไม่ช้ำเนาะ
ใช่ครับพี่
อันนั้นอะไรครับสวยมากเลย
แบ็คโคลอนครับ
แบคโคลอน แบคโคลอนใบคือดำ
ดำเงาครับผม
ดำเงาสวยมากเลยเนาะแบคโคลอน
มา3 ไหลแล้วครับ
ราคายังไงครับเนี่ย
มีไหล3 ไหลอันนี้ 20,000 ขึ้นครับพี่
แบคโคลอน
มี3ไหลแล้วครับ
เนี่ยครับดูไป แบคโคลอน
อันนี้แบ็คริปเปิลครับ
คนละตัวเหรอครับ
คนละตัวครับ
อ๋อ มีแบ็กเมจิกอีก
อันนี้แบ็คเมจิกครับ
นี่โอ้โหอันนี้เลมอนเหรอครับเนี่ย
เลมอนครับผม
อ๋อเลมอนไซส์นี้ขายยังไงครับเนี่ย เลมอนก็
400 400ครับ
ราคาดีอยู่นะครับเลมอน โอ้โหนี่อันนี้อะไรพี่ อีพี่เหรอ
อีพีด่างขาวครับ
อีพี่ด่างขาวโอ้โหขึ้นหลัก
ขึ้นหลักครับ
สวยมากนะ แล้วเราตากแดดอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ของผมแดดร้อยเหมือนครับพี่
แดดร้อยพวกนี้ก็แดดร้อยหมดเลยครับเนี่ย
แดดร้อยฝนร้อยครับ
โอ้โหคือ ไม่ต้องไปแบบทนุถนอมมากนะแดดร้อยนะครับซื้อไปแบบ คือไม่ต้องกลัวมันตายครับ ซื้อไปก็ ไปเลี้ยงแบบกลางแจ้งได้เลย ไม่ต้องไปหาอะไรมากแต่ สวยมากนะครับต้นนี้ก็ อะไรครับเนี่ย
ช้างเหลืองครับ
ช้างเหลืองโอ้โหไซส์นี้
มีหน่อแล้วครับ
โอ้
ตาสามตาครับ
อันนี้น่าจะ6 หลักเหมือนกันนะมั้ย
ครับ
โอ้โห โอ้โหยังช้างนี้ถ้าไซส์นี้มันตั้งแม่ได้เลยใช่ไหม
ได้แล้วครับนั่นมีหน่อแล้วครับ
เนี่ย อ๋อนี่ไงหนอโอ้โห โอ้ช้างใครมีเงินก็มาเก็บไว้นะครับอย่างนี้ ปีนี้ก็หลายต้นนะครับ ก่อนราคาจะไปกว่านี้นะครับโอเค มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็สวยเหมือนกันนะอันนี้กล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วยเรดไทเกอร์ครับ
เร
เรดไทเกอร์ครับ
ดไทเกอร์
ครับเขาจะเป็นลายขนนกครับพี่
เรดไทเกอร์
ครับ ก้านจะแดงลำต้นเหมือนคล้ายเรดฮาวายครับไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่กล้วยป่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่เนาะ
กลางวันใบเขาก็จะหุบอย่างนี้แหละครับพี่
กลางวันใบหูบ
เช้ามาใบเขาจะสวยลายก็จะสวยครับ
ลายสวยดี อ๋อตอนแรกผมว่าเสือพานไม่ใช่ เรดไทเกอร์
ครับผม
โอ้ใบ อันนี้คือสีของเขาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเหมือนเรดฮาวายครับ
อ๋อ
มีหน่อพร้อมครับ
อ๋อนี่ครับ
สนใจไปชมอยู่สวนได้ครับ ปลูกไว้ในสวน
สวนอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่โคกวดครับ
โคกวด
ตรงถนนเทศบาลตำบลโพงามครับ
อ๋อบ้านโพงาม
โพงามเนี่ยครับ
โพงามบ้านยางเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
เข้าไปครับอยู่โคกวดหมู่บ้านโคกวดครับผม
อ๋อโอเคครับ โอเควันนี้ก็ ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ